โอเค ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผม อยู่กับผมเอล AutoPHG นะครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเนี่ย อยากจะหาช่องแบบแนวแบบเพลงหรือ cast เกมอะไรพวกนี้นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำช่องนี้เลยนะครับ เปิดกดเข้าไปที่ YouTube ครับ ช่องนี้เลยนะครับ ไป search หาคำว่า mr underscore v a a v a n ครับ แต่ยังไม่เจอหรอกครับ แต่ก็นี่นะครับ ช่องนี้เลยนะครับ ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยหาไม่เจอนะครับ เปิดเข้าไปที่ช่องที่ผมเคยโปรโมทไว้นะครับแมกมาเปดูเซรานะครับ ไม่ใช่เมเดซูรานะ แล้วก็กดเข้าไปที่ช่องครับ นี่เลยนะครับ ที่นี้เลยนะครับ เพลงนะครับ แล้วก็เป็นการ cast เกมไปด้วยนะครับ ถ้าใครหาช่องนี้ไม่เจอเนี่ยทำตามวิธีของผมนะครับ หรือไม่ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ โอเค